สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาพิจารณาการโคจรยกย้ายของดาวพระอาทิตย์ค่ะ ดาวพระอาทิตย์จะทำการโคจรยกย้ายในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งเดือนเต็มนะคะ ที่ดาวพระอาทิตย์โคจรยกย้ายมาสถิตอยู่ที่ราศีตุล การมาของดาวพระอาทิตย์ในครั้งนี้ได้ตำแหน่งเป็นนิจค่ะ ซึ่งตำแหน่งนี้ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่มีความเสื่อมและอาจจะส่งผลเสียต่อเจ้าชะตาได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เมื่อดาวพระอาทิตย์ได้ตำแหน่งเป็นนิจก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีแค่ผลเสียที่จะมีผลกระทบต่อดวงชะตาของแต่ละลัคนาราศี ความหมายของดาวพระอาทิตย์ยังคงอยู่ค่ะ เพียงแต่ว่าการกระทำการแสดงออก หรือความคิดความเห็นของเจ้าลัคนาจะมีเกณฑ์แตกต่างไปจากเจตนาที่ตั้งใจนั่นเอง ในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์โคจรยกย้ายราศีและเป็น คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคะ ดาวพระอาทิตย์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของคุณค่ะ ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ได้ทำการโคจรโยกย้ายราศีมาสถิตอยู่ที่ราศีตุล มาอยู่ในเรือนอริของดวงชะตา และตำแหน่งที่ดาวพระอาทิตย์ได้นั้นนะคะ ก็คือเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างอ่อนแรงอ่อนกำลัง คือตำแหน่งเป็นนิจ นิจนอหนูสระอิจอจานหมายถึงความเสื่อมค่ะ หมายถึงความไม่นิ่ง ไม่ต่อเนื่อง ไม่สม่ำเสมอ หมายถึงต่ำต้อยด้อยค่านั่นเอง เมื่อดาวพระอาทิตย์ดาวแห่งแสงสว่าง ดาวแห่งความเฉิดฉาย ดาวแห่งพลังงาน ดาวแห่งความร้อน โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนอริ และได้ตำแหน่งเป็นนิจอีก อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่หลายสิ่งหลายอย่างมันไม่เป็นไปอย่างใจที่คุณคิดนะคะ ชาวพฤษภต้องพยายามระมัดระวังและรอบคอบ และก็ต้องใจเย็นๆให้มาก ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวพันธุค่ะ พันธุหมายถึงหลักทรัพย์ บ้าน รถ ที่ดิน คอนโด อสังหาริมทรัพย์ทุกอย่าง หมายถึงกิจการ หมายถึงธุรกิจ หมายถึงครอบครัว ญาติสนิทมิตรสหายก็ได้ หมายถึงคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ เมื่อดาวพันธุโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนอริ มีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะ ที่คุณจะขัดแย้งกับคนในครอบครัว ถ้าตัวคุณไม่ได้ทะเลาะ ไม่ได้มีปัญหา ไม่ได้ขัดแย้งกับคนในครอบครัว ก็จะเป็นจังหวะที่คนในครอบครัวทะเลาะกัน แล้วคุณเองเนี่ยเป็นคนกลางก็ลำบากใจ อึดอัดใจ อยู่ในบรรยากาศที่อึมครึม หรืออาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณที่ทะเลาะกับบ้านญาติ หรืออาจจะเป็นบ้านคุณทะเลาะกับเพื่อนบ้านข้างๆที่ติดกัน ไม่เช่นนั้นก็จะเป็นจังหวะที่คุณมีปัญหากันเองในครอบครัว ไม่ได้หมายความว่าจะต้องทะเลาะกันเสมอไปนะคะ แต่ภายในบ้านมันมีเรื่องร้อนๆเกิดขึ้นอย่างเช่น มีปัญหาในเรื่องของการเงิน มีปัญหาในเรื่องของหนี้สิน มีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของครอบครัวที่มันเริ่มจะไปไม่ไหว แบกรับภาระค่าใช้จ่ายไม่ไหว หรือบางคนอาจจะเจอกับปัญหาที่ มีศัตรูมีคู่แข่งเข้ามาทำให้ธุรกิจครอบครัวของคุณเสื่อมเสียลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นได้ มันเป็นไปได้หลายด้านหลายประการ แต่สิ่งที่เป็นข่าวดีของชาวลัคนาราศีพฤษภเลยนั่นก็คือ การที่ดาวพระอาทิตย์โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนอริเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่คุณพร้อมสู้พร้อมลุย พร้อมเผชิญหน้ากับปัญหา พร้อมเผชิญหน้ากับคู่อริคู่ศัตรูแบบโดยแบบที่ไม่มีใครมายั้งคุณได้ แต่พอตำแหน่งที่ดาวพระอาทิตย์ได้คือเป็นนิจ มันจะทำให้คุณฉุกคิดขึ้นมาค่ะ เอ๊ะ การที่เราจะไปสู้ การที่เราจะไปไฟกับคู่อริคู่ศัตรูโดยตรงเนี่ยมันเหมาะแล้วหรือยัง มันควรแล้วหรือยัง คุณจะเริ่มคิดทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความละเอียดรอบคอบ คุณจะมีการวางแผนที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น นะคะ ถ้าจะว่ากันไปง่ายๆนะ คือตำแหน่งนิดเนี่ยเป็นตำแหน่งที่เบรกความร้อนของดาวพระอาทิตย์ลง ดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวที่มีความร้อนสูง เป็นดาวของพลังงาน พอโคจรไปสถิตอยู่ในเรือนอริ คุณพร้อมสู้กับปัญหา คุณพร้อมลุย คุณพร้อมตัดสินใจ คุณพร้อมที่จะเข้าไปไฟแต่พอมันเป็นนิด คุณจะเริ่มมาฉุกคิดแล้วนะคะว่า เอ๊ะ เราถอยมาสักหนึ่งก้าวแล้วมองปัญหาให้มันเป็นภาพกว้างมากยิ่งขึ้น เราควรจะเริ่มจากจุดไหน คุณจะมีความละเอียด มีความรอบคอบมากยิ่งขึ้น และในขณะเดียวกันนะ ชาวลัคนาราศีพฤษภก็จะมีเรื่องของความไม่มั่นใจเข้ามาด้วย เพราะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวของความเป็นผู้นำ ดาวแห่งความเป็นหนึ่ง ดาวที่เกี่ยวข้องกับชื่อเสียงลาภยศเกียรติยศคือดาวพระอาทิตย์ พอโคจรเป็นนิจคุณเริ่มไม่มั่นใจและ เอ๊ะ ศักยภาพของเราจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหน เราจะจัดการกับปัญหาได้ดีเหมือนเดิมหรือไม่ เราจะเจอกับศัตรูที่มีความเก่งกาจเหนือกว่าเราหรือไม่ คุณจะเริ่มมีความไม่มั่นใจ ซึ่งการที่คุณไม่มั่นใจตรงนี้ มันจะส่งผลทำให้คุณรอบคอบ ไม่ได้หมายความว่าจะทำให้คุณกลัวซะทุก เอ่อ ทุกอย่างเสมอไปนะ แต่มันจะส่งผลทำให้ชาวพฤษภนั้นรอบคอบมากยิ่งขึ้น มันเป็นผลดีนะคะ สมัยมองว่าเป็นผลดีต่อชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ส่งผลทำให้คุณไม่โลภมาก ส่งผลทำให้คุณมองทุกอย่างด้วยเหตุและผล นะคะ ไม่คิดในแง่บวก ไม่คิดในแง่สวยหรูสวยงามจนเกินไป ไม่คิดเข้าข้างตัวเองจนเกินไป คุณจะได้มองตามความเป็นจริง ในจังหวะที่ดาวพระอาทิตย์โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนอริ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ ที่คุณจะเจอกับปัญหา ที่คุณจะเจอกับความเหนื่อยยากลำบากใจ บางคนเรื่องภาระหนี้สิน บางคนเจอปัญหาด้านการเงิน บางคนเจอปัญหาด้านสุขภาพ บางคนเจอปัญหาครอบครัว บางคนทะเลาะกับเครือญาติ อย่างที่สมัยได้ยกตัวอย่างไป เพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องใจเย็นๆ จะพูดจะจาอะไรต้องคิดให้มากขึ้น ต้องรอบคอบให้มากขึ้น นะคะ ช่วงที่ดาวพระอาทิตย์เป็นนิจมันมีเกณฑ์เป็นไปได้ที่ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยอาจจะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพเข้ามาเพราะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวจักษุเทวาแห่งจักรวาลโดยเฉพาะสุขภาพตาโดยเฉพาะเรื่องของความดันระบบเลือดระบบประสาท นะคะต้องพยายาม check up ร่างกายหน่อยถ้าใครมีโรคประจำตัวเกี่ยวกับด้านนี้อยู่แล้วอย่าชะล่าใจ ปฏิบัติตัวตามแพทย์และหมอสั่งให้ดีหมอนัดวันไหนให้ไปตามนัดอย่าเลื่อนนัดหรือถ้าคนในครอบครัวมีปัญหาเกี่ยวกับตาระบบความดันเลือดหรือระบบประสาทก็พยายามดูแลกันให้มากขึ้นเอาใจใส่กันให้มากขึ้นอย่าละเลยอย่ามองข้าม นะคะ ในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ดาวแห่งชื่อเสียงโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนอริให้ระมัดระวังคนแทงข้างหลังคนใส่ร้ายป้ายสีคนติฉินนินทาให้ระมัดระวังคนมาคอยเลื่อยเก้าอี้คนมาขัดความเจริญมาขัดดวงขัดโชคขัดลาภประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้พยายามทำอะไรให้อยู่ในกฎในกรอบอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องอยู่บนพื้นฐานของศีลของจริยธรรมเพราะถ้าคุณได้ไปเกี่ยวข้องกับสิ่งไม่ดีสิ่งผิดกฎหมายสิ่งสีเทาคนอื่นจะเล่นงานคุณได้มันจะเป็นช่องโหว่ให้คนอื่นมากลั่นแกล้งคุณนั่นเองนะคะช่วงนี้ต้องพยายามดูแลในเรื่องของการกระทำของตัวเองนะหรือการที่ดาวพระอาทิตย์มาสถิตอยู่ในเรือนอริและเป็นนิจมันจะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีพฤษภถูกเบียดเบียนถูกเอารัดเอาเปรียบในแง่มุมของการทำงานถูกเอารัดเอาเปรียบในแง่มุมของการเงินมีคนมาหลอกมาโกงคุณแบบนี้ก็ได้มีคนมากินแรงกินเวลาคุณแบบนี้ก็ได้เช่นกันเพราะฉะนั้นช่วงนี้พยายาม ดูรายละเอียดในเรื่องของการกระทำให้ดีนะคะจะปฏิบัติตัวในด้านใดก็ขอให้ดูให้เหมาะสมให้รอบคอบอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องอย่างที่สมัยได้บอกไปนะคะชาวพฤษภท่านใดที่มีเวลาอยากจะแนะนำให้คุณหมั่นทำบุญทำทานหมั่นสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำค่ะการทำบุญทำทาน อยากจะให้ทำเกี่ยวกับความสว่างหรือแสงสว่างเพราะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวแห่งแสงสว่างค่ะ โดยเฉพาะการถวายเทียนถวายหลอดไฟหรือเติมน้ำมันตะเกียงเรื่องราวเหล่านี้หรือบริจาคค่าไฟให้กับวัดหรือโรงพยาบาลโรงเรียนอย่างเงี้ยก็ได้การทำบุญให้กับคนตาบอดอย่างเงี้ยก็ได้นะคะจะช่วยส่งเสริมพลังให้กับดาวพระอาทิตย์ได้มากขึ้นเมื่อดาวพระอาทิตย์มีกำลังที่ดีตัวคุณก็จะได้รับอิทธิพลที่ดีและชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวพระอาทิตย์เพื่อเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นมาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอกับความสำเร็จและราบรื่นเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ